ข่าวดีสำหรับลูกค้า True ท่านสามารถใช้ TruePoint แลกสิทธิ์รับชม TrueVisions NOW ได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ท่านสามารถรับชมขั้นตอนในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง TSSC หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับลูกค้า True นะครับ ที่มีแต้ม TruePoint อยู่และก็ไม่รู้ว่าสามารถที่จะเอาไปแลกหรือว่าไปทำอะไรได้นะครับ ในวันนี้มีสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า True ที่มีแต้ม TruePoint อยู่นะครับ ซึ่งผมจะมานำเสนอให้ท่านนะครับ ได้ใช้สิทธิ์ตรงนี้ ไปดูกันเลยนะครับว่าขั้นตอนเป็นอย่างไร ถ้าสนใจก็เข้ามาดูขั้นตอนตามที่ผมจะแนะนำได้เลยนะครับสำหรับคำแนะนำผมก็คือท่านสามารถที่จะใช้ทั้งเครื่องคอมพิวเตอร์ในการดำเนินการ หรือว่ามือถือที่ลงแอป TrueID ไว้เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถดำเนินการได้ แต่ในที่นี้ผมจะทำการทำให้ท่านดูผ่านคอมพิวเตอร์โดยเข้าเว็บ TrueID นะครับ ซึ่งการทำบนมือถือก็คล้ายๆกันนะครับ พอท่านเข้ามาในเว็บไซต์ของ True Vision อ่าพอท่านเข้ามาในเว็บ TrueID นะครับ แนะนำให้ท่านล็อกอินล็อกอิน ไอ ดี ของท่านก่อนนะครับ แล้วมาที่เมนูสิทธิพิเศษนะครับ ตรงนี้นะครับด้านซ้ายนะครับ สังเกตดีๆนะครับว่านี่คือสิทธิพิเศษ เมื่อเราคลิกไปแล้ว ตัวเว็บเบราว์เซอร์เขาก็จะเด้งไปสู่เว็บไซต์ TrueYou นะครับ ซึ่งเว็บไซต์ TrueYou นี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่นำเสนอสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า True ว่าอย่างมากมายนะครับ ในที่นี้ให้มาเลือกหัวข้อบันเทิงนะครับ ให้ท่านมาเลือกหัวข้อบันเทิงนะคลิกตามได้เลยนะครับ เข้าสู่หัวข้อบันเทิงท่านก็จะเห็นนี่ครับเมนูขึ้นมาแล้วนะครับ ให้สังเกตว่า TrueVisions NOW คือตรงนี้นะครับ เห็นรูปแบบนี้ก็ท่านสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะมาในส่วนของ TrueVisions NOW นะครับ ซึ่งสิทธิประโยชน์นี้สำหรับลูกค้า True สามารถใช้ TruePoint ที่ท่านมีอยู่แลกรับสิทธิ์รับชม TrueVisions NOW ได้ทั้งหมดมีด้วยกัน สาม แพ็กเกจให้ท่านเลือกนะครับ โดยลูกค้าสามารถใช้ TruePoint ห้าสิบเก้า TruePoint เพื่อแลกรับสิทธิ์รับชม Now Live เจ็ด วัน ลูกค้า True ใช้ TruePoint หนึ่งร้อยสิบเก้า TruePoint เพื่อแลกรับสิทธิ์รับชม Now Standard เจ็ด วัน ลูกค้า TruePoint สามารถใช้ TruePoint สองร้อยสิบเก้า TruePoint แลกสิทธิ์รับชม Now Premium เจ็ด วัน โอเคครับ แต่ละแพ็กเกจแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมแต่ละแพ็กเกจกันเลยนะครับ ก็เข้ามาที่กดรับสิทธิ์ได้นะครับ เมื่อเข้ามาที่กดรับสิทธิ์ ผมจะลองตรงนี้นะครับว่า รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เขาก็จะแจ้งว่าลูกค้าสามารถใช้ ห้าสิบเก้า TruePoint ในการแลกแพ็กเกจนี้นะครับ โดยที่แพ็กเกจตัวนี้ แลกสิทธิ์รับชม TrueVisions Now Lite เจ็ด วัน โดยเขาจะมีวิธีบอกว่าการ ใช้รหัสดูฟรี TrueVisions ทำยังไงนะครับ นี่คือตัวอย่างคลิกไปดูได้เลย วิธีการ ใช้รหัสดูฟรี TrueVisions Now นะครับ เราจะได้รหัสผ่าน เอส เอ็ม เอส เอารหัสโปรโมชั่นตัวนี้มากรอกในช่องนี้นะครับ มาดูในส่วนของ TrueVisions Now Lite นะครับ เพิ่มความสุขกับการดูทีวีกับช่อง หนังซีรีส์เจ็ดช่อง และช่องกีฬาวาไรตี้สารคดีรวม ยี่สิบห้า ช่อง ซึ่งช่องที่เพิ่มพิเศษมานั้น จะเป็นช่องหนังไทยต่างประเทศ พร้อมซีรีส์ชั้นนำท็อปฮิตทั่วเอเชีย มาให้รับชมถึง เจ็ด ช่องนะครับ จะมีช่องกอล์ฟขึ้นมาด้วยสนุกเกอร์ และก็แบดมินตันนะครับ ช่องวาไรตี้สารคดีการ์ตูนเช่น Asia Food Network ที ซี แอล Love Nature True Spark Jump เป็นต้นนะครับ โดยที่เขามีเงื่อนไขดังนี้นะครับ ศึกษาเงื่อนไขดีๆนะครับ ลูกค้านำรหัสที่ได้รับจากการกดรับสิทธิ์ นี่ครับ กดรับสิทธิ์แรกตรงนี้นะครับนำไปเพื่อกรอก รับชมได้ฟรีนะครับ เขามีลิงก์ไว้ให้ ตรงนี้นะครับ เขาก็จะเด้งมาตรงที่ ใส่รหัสโปรโมชั่นของคุณที่นี่นะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่ากรณีที่ผม กดรับแลก TruePoint ตรงนี้ ผมก็จะได้ เอส เอ็ม เอส จะได้รับรหัสทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ สามารถนำรหัสตัวนี้ไปกรอกเพื่อรับชม TrueVisions Now ตามแพ็กเกจต่างๆ ได้เลยนะครับ โดยนำมากรอกในช่องนี้นะครับ เพื่อรับชม อ่า TrueVisions Now ตามแพ็กเกจที่ท่านเลือกในการแลกรับ TruePoint นะครับ มาดูเงื่อนไขกันหน่อยนะครับ คือลูกค้า True หนึ่ง ไอ ดี หรือ หนึ่ง Account นั้นสามารถแลกรับสิทธิ์ได้ไม่เกิน สอง ครั้งต่อเดือน การแลกรับสิทธิ์ หนึ่ง ครั้งมีระยะเวลารับชม เจ็ด วันต่อแพ็กเกจเท่านั้น เมื่อสิ้นสุดการรับชมระบบจะไม่มีการต่ออายุให้อัตโนมัตินะครับ ท่านต้องไปกดรับสิทธิ์ใหม่ก็และจะได้รหัสในการรับสิทธิ์ รหัสในการรับชมตัวนั้นไปกรอกเป็นรหัสโปรโมชั่นนะครับ และระยะเวลาในการรับสิทธิ์อยู่ที่ ยี่สิบสอง กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เงื่อนไขในการรับชมรายการต่างๆ การปรับเปลี่ยนช่องรายการเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด และขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงโดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้า นี่ครับ ศึกษาเงื่อนไขให้ดี ฉะนั้นแล้ว ตามข้อ สอง ว่า หนึ่ง Account สามารถรับสิทธิ์ได้ไม่เกิน สอง ครั้ง นั่นก็คือ เจ็ด วัน สอง ครั้งก็คือ สิบสี่ วัน ท่านสามารถรับชมได้ครึ่งเดือนนะครับ ประหยัดไปได้ครึ่งเดือน ถ้าอยากรับชมช่องที่สูงขึ้น โอเคครับ นี่คือเงื่อนไข แล้วทีนี้เรามาดูนะครับว่า แต่ละแพ็กเกจนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร และก็ใช้ True Point ที่ต่างกันไปจะได้แพ็กเกจหรือได้ช่องเพิ่มมาเป็นแบบไหนนะครับ ในส่วนของแพ็กเกจที่เป็นใช้ ห้าสิบเก้า True Point นะครับ เขาก็จะเป็น TrueVisions Now Lite เป็นการเพิ่มการดูทีวีกับช่องหนัง ช่องซีรีส์ เจ็ด ช่อง และช่องกีฬาวาไรตี้สารคดีรวม ยี่สิบห้า ช่องนะครับ โดยช่องต่างๆอยู่ที่ตามนี้นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ รายละเอียดตรงนี้ มาดูในส่วนของอตัวแพ็กเกจถัดไปนะครับ TrueVisions Now Standard ตัว เจ็ด วันใช้ หนึ่งร้อยสิบเก้า True Point ในการรับแลก TrueVisions Now Standard นั้นก็คือจะเพิ่มช่องวาไรตี้การ์ตูนสารคดีข่าวต่างประเทศ ยกตัวอย่างเช่น ช่องวาไรตี้ Food Network เค เอ็ม ที วี ช่องสารคดี Animal Planet Discovery Asia ช่องการ์ตูนนะครับ แล้วก็ช่องข่าว ซี เอ็น เอ็น นี่นะครับ สามารถกดได้ สอง ครั้งต่อ หนึ่ง เดือนนะครับ ไปดูแพ็กเกจที่เหลืออีกต่อไปคือแพ็กเกจสุดท้ายนะครับ เป็นแพ็กเกจ TrueVisions Now แบบพรีเมียม เจ็ด วันนะครับ ใช้ สองร้อยสิบเก้า แต้มในการรับชม ทั้งนี้ช่องพรีเมียมนั้นก็คือกีฬาสดได้ทั้งกอล์ฟ เทนนิส เอ็น บี เอ ที วี นะครับ แล้วก็สนุกเกอร์ แล้วก็รายการประกวดต่างๆนะครับ ที่เขาจะมีในช่วงนั้น รายการวาไรตี้ช่องสารคดีการ์ตูน ชื่อดังจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็น Animal Planet Discovery Cartoon Network แล้วก็ช่องหนังซีรีส์หนังไทยหนังจีน เกาหลีญี่ปุ่นจำนวน สิบ ช่องนะครับยกตัวอย่างเช่น Warner ที วี หรือ Paramount ที วี นะครับ โอเคนะครับสำหรับท่านใดที่มี True Point อยู่เยอะๆ แล้วก็ว่าจะเอาไปทำอะไรดีก็สามารถมาแลกรับชมได้เลยครับ เพียงกดรับสิทธิ์แลก True Point เท่านั้น เอส เอ็ม เอส ก็จะเด้งมาที่มือถือเราแล้วก็นำรหัสที่เราได้นั้นไปกรอกตามลิงก์ที่เขาแจ้งให้คือตรงนี้นะครับ ก็มาจะเจอที่ใส่รหัสโปรโมชั่นของคุณที่นี่นะครับ แล้วก็เมื่อใส่แล้ว ก็ยืนยัน แพ็กเกจที่เราเช่า ตามรหัสที่เราได้จากโปรโมชั่นนั้น เราก็ไปรับชมไม่ว่าจะเป็นทั้งแอป TrueID หรือว่ากล่อง TrueID ก็จะได้ช่องเพิ่มตามรหัส หรือว่าตามแพ็กเกจที่เราทำการแลกแต้มจาก TruePoint ได้เลยนะครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับ สำหรับลูกค้า True นะครับ ทั้งนี้ในมือถือก็จะทำใกล้เคียงกันนะครับ ซึ่งไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ ถ้าท่านชอบคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง TSSC หนึ่งศูนย์หนึ่ง ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ส่วนคลิปหน้านั้น จะมีอะไรมานำเสนอท่านต่อไปก็ติดตามไว้ได้เลยนะครับ เผื่อเจอสิทธิพิเศษอะไรดีๆ ก็จะนำมาแจ้งท่าน ให้ได้รับทราบกันนะครับ ผ่านช่องทางนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ